ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกแบบที่สองสร้างปีสองพันร้อยสิบเก้า อ่าล็อกเก็ตที่นำมาให้ชมเพิ่งได้เช่ามานะครับเป็นล็อกเก็ตพิมพ์หัวใจนะครับ ก็คือ ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวหนังสือนะครับโค้งนะครับซึ่งจะมี การสร้างมีล็อกเก็ตนะครับก็จะมีทรงไข่ใหญ่นะครับไข่เล็กนะครับทรงหัวใจ และก็ทรงสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นทรงหัวใจนะครับก็จะมีทั้งฉากสีฟ้าเหมือนองค์นี้แล้วก็ฉากสีขาวนะครับแล้วก็มีทั้งที่ด้านหลังอุดผงและไม่อุดผงนะครับองค์นี้ได้มาเป็นแบบไม่อุดผงนะครับอ่าก็คือ ตอนเช่าจากวัดสมัยก่อนแรกๆจะไม่ได้อุดผงนะครับแล้วก็ค่อยมาอุดผงเพิ่มเติมนะครับ ตอนปีสองหนึ่งสองสองนะครับมาการพิจารณานะครับ จะมีฟองอากาศ แบบนี้เลยนะครับ ทั่วองค์นะครับจะดูง่ายมากนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูเลยนะครับดูง่ายนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็น คาบๆเขียวๆแบบนี้นะครับ ดูง่ายสบายหูสบายตาเลยนะครับอ่า ก็จะบอกแฟนเพจว่าท่านใดมีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับไม่ว่าจะรุ่นใดๆก็ส่งรูปไปดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ทั้งแบบมีผงและไม่มีผงก็เล่นหาเป็นสากลทั้งคู่นะครับ รับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับไว้เดี๋ยวมาทำรีวิวครับสวัสดีครับ